Nintendo Switch OLED นะรุ่นใหม่นะครับ สีสันสดสวยมากนะครับน่าเล่นมากนะครับ ก็คืนนี้นะครับโปร 88 นะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ไปซื้อกันนะครับ จะได้ราคาถูกเหมือนที่ผมซื้อมาแบบนี้นะครับ นะก็ ตัวนี้ เป็น OLED นะครับ ก็จอจะใหญ่กว่าเดิมด้วยนะครับ เป็น 7 นิ้วนะครับนะสีสันสดสวยมากนะครับ เหมาะกับการถือเล่นนะครับดีทุกท่านนะครับ ก็คืนนี้นะครับก็จะเริ่มโปร 88 นะครับ เที่ยงคืนนี้นะครับ ก็ Lazada นะครับก็ลดหลายต่อนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับแจ้งข่าวสารนะครับ เครื่อง Nintendo Switch นะครับ OLED นะครับ แบบนี้นะครับ เล่นสนุกสนุกแบบนี้นะครับ ภาพสวยๆนะครับ จอ OLED นะครับเป็นตัวใหม่รุ่นใหม่นะครับ คืนนี้นะครับจะทำการ ลดราคานะครับ ก็นอกจากลดราคาแล้วเนี่ยก็ยังมี คูปองนะครับ ของ Lazada เนี่ยทำให้ลดราคาได้มากอีกด้วยนะครับ โดยที่ทางช่องนะครับ Pittaya Arunwech 2499 นะครับ จะมีช่องทางที่จะแจ้งข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยอยู่ 2 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกนะครับ ในหน้า YouTube นะครับ ให้เข้ามาที่นี่นะครับแล้วเลือกไปที่ชุมชนนะครับนี่นะครับ แล้วก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับโปรโมชั่นลดราคานะครับ แจ้งเอาไว้นะครับ ก็มาดูที่ตัวนี้นะครับ Nintendo Switch นะครับ OLED นะครับ คืนนี้นะครับของร้าน Nadz นะครับ ก็ทำตามขั้นตอนนี้นะครับ ถ้าทำได้ครบทั้งหมดนะครับ สุดท้ายท่านจะได้ราคา 8,240 บาทนะครับ หรือจะไปเลือกซื้อเกมก็ถูกๆนะครับ ได้ 973 บาทด้วยนะครับนะก็เข้ามาดูกันครับ Ring Fit ครับเหลือแค่ 1,500 นะครับวิธีการก็เข้ามาดูตามที่บอกนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ทาง Facebook นะครับPittaya Arunwech 2499 เช่นกันนะครับ ช่องทางนี้เนี่ยทางเพจนะครับ ก็มีแจ้งข่าวสารไว้เช่นกันนะครับ นะ ว่าให้เก็บคูปองอะไรตอนไหนนะครับ วิธีการซื้อนะครับทำอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับนะก็ท่านก็จะได้ราคาถูกนะครับ ก็ของที่เห็นนี่ก็ซื้อมาจากโปรโมชั่นทั้งหมดแหละครับนะเราไม่เคยซื้อราคาเต็มเลยนะครับ ทางช่อง YouTube ของเราเนี่ยไม่เคยซื้อราคาเต็มทั้งหมดเลย แต่เราซื้อเองนะครับ ซื้อในส่วนของโปรโมชั่นที่เราหาได้นะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นเนี่ยแจ้งข่าวสารให้กับผู้ติดตามเนี่ยได้ไปซื้อตามกันด้วยนะครับ OLED นะครับผมมีเคยซื้อมานะครับ ก็ถ่ายคลิปไว้นะครับ เดี๋ยวดูในคลิปถัดไปนะครับ ว่าผมซื้อมาเนี่ยราคาลดราคาเนี่ยได้ของสินค้าเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวดูในตอนถัดไปเลยนะครับ Nintendo Switch กล่องแดง ที่สั่งไปตอนเที่ยงคืนครับวันที่ 27 นะครับ ก็ ลดไปเยอะเลยนะครับ มีส่วนลดต่างๆนะครับ หลายต่อนะครับ ก็เหมือนที่ลงไว้ในเพจเลยนะครับต่อกันด้วยนะครับ ร้านตินช็อปนะครับ Nintendo Switch นะครับ ตัวใหม่เป็น OLED นะครับ ตัวนี้ได้มาในราคา 9,501 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับ แกะพร้อมๆกันไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกล่องแดงครับ ตัวนี้เป็นตัว OLED นะครับ กล่องออกมาสภาพดีนะครับ OLED นะ ในส่วนของกล่องแดงครับซื้อมาจากร้านแนทนะครับก็จะมีใบรับประกันให้แบบนี้นะครับ ดูข้างในนะครับ 6,000 กว่าบาทได้อะไรมาบ้างนะครับ ครบไหมนะแอบเอาอะไรออกไปหรือเปล่านะครับ ก็ครบถ้วนนะครับมีเดี๋ยวให้ดูก่อน นะครับก็มี จอนะครับแล้วก็จอยนะครับจอยคอนนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ สาย นะครับ กิฟนะครับกิฟจอยนะครับแล้วก็ตัว กล่องที่ต่อออกทีวีนะครับก็ครบถ้วนนะครับ มาดูตัว OLED กันบ้างนะครับผมก็ไม่เคยซื้อมาเลยนะครับก็เพิ่งจะซื้อมารอบนี้นะครับกล่องด้านหน้านะครับตัวนี้เป็นสีขาวนะ ด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็น Maxsoft เหมือนกันนะครับประกัน Maxsoft นะครับ Maxsoft Asia นะครับของร้านติ้นช็อปนะครับก็เดี๋ยว แกะดูเลยนะ นี่นะครับของติ้นช็อปนะครับก็ตัวนี้ก็จะแถม ฟิล์มมานะครับตัวนี้มีติดฟิล์มให้ด้วยนะครับแล้วก็มีการลอยปุ่มให้ด้วยนะครับนะแล้วก็มีใบรับประกันเขาจะเป็น แบบนี้นะครับอุปกรณ์นะครับภายในนะครับก็มีตัวจอนะครับแล้วก็มี จอยคอนนะครับนะ ดูข้างในนะครับอุปกรณ์ นะ ก็มีกล่องนะครับ กล่องทีวีเช่นกันนะครับมีสายอะไร หัวชาร์จนะครับมีสายนะครับมีตัวกิฟจอยนะครับ กล่องก็เล็กกระทัดรัดดีนะครับนี่ครับเครื่องสีขาวนะครับจอยก็เป็นสีขาวก็เทียบไปดูนะครับเป็นจอ OLED นะครับตัวบนนะครับ ขนาดก็เท่ากันนะครับแต่ว่าพื้นที่จอนะครับอันนี้มัน6นิ้วอันนี้มัน7นิ้วนะครับ ก็ขยายออกไปเยอะเลยนะครับลบอย่างนี้นะครับตัว OLED นะครับก็ราคานะครับที่ได้มา 9,501 บาทเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆก็ครบถ้วนนะครับแล้วก็ตัวกล่องแดงนะครับ 6,115 บาทนะครับก็อุปกรณ์ครบถ้วนนะครับนะ ใครอยากได้ราคาดีๆแบบนี้นะครับลดราคาถูกๆเนี่ยจะลงไว้ให้ในเพจนะครับ Pittaya Arunwech 2499 นะครับแล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับ ช่องตรงชุมชนนะครับกดเข้าไปดูกันได้นะครับก็จะมีลงไว้เช่นกันนะครับช่องทางในช่อง YouTube นะครับเข้าไปตรงที่ ชุมชนนะครับเข้าไปที่ช่องแล้วกดตรงชุมชนนะครับเนี่ยครับก็จะมี ราคา Nintendo Switch นะครับบอกไว้เช่นกันนะครับก็โปรโมชั่นต่างๆนะครับก็มีลงไว้ให้ดูเช่นกันนะครับแต่ถ้าแบบอัปเดตตลอดนะครับก็เข้าไปที่เพจนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ